สวัสดีครับ เจอกับทางร้านเราอีกแล้วนะฮะร้านผมขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวนะฮะทุกคน มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะ ขนาดตามป้าย W 34 L 30 นะครับ W 34 L 30 เป็นงานสี super black นะฮะทุกคนเป็นรุ่น 501 มือ 2 ทางร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ที่คัดเกรดมาแล้วเท่านั้นนะฮะกางเกงที่ร้านผมขายนี่คือเป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นผ้ารวมมานะเป็นผ้าที่เขาคัดเกรดหรือคัดหัวกระสอบมาแล้ว ผมรับรุ่นนี้มาขายนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปจากร้านผมไม่ต้องกังวลนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมกางเกงยีนลีวายรุ่น 5014 Super Black ตัวนี้รหัส 248 นะครับ รหัส 248 มาดูขนาดวัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 8.5 เป็นงาน Made in Egypt Made in Egypt ราคา 1,250 บาทนะเป็นสี super black เข้มๆเลยนะฮะลูกค้าทุกคน และเป็นรุ่น 501 เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันเลยนะฮะ รีวายรุ่น 501 เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมนะ ผมขายแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะ มาดูป้ายด้านหลังนะ ป้ายด้านหลังก็จะมีป้ายประเก็นแล้วก็ป้าย red tab นะฮะอยู่ครบนะฮะ red tab แล้วก็ป้ายประเก็นอยู่ครบนะครับ ทุกคน ทางร้านเราขายเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะ แล้วก็ข้างในจะมีอะไรบ้างนะฮะ ข้างในก็จะเป็นป้ายแคร์จะเป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบนะฮะ จะเป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบเนี่ยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเก็บรักษาแล้วก็ วันเดือนปีที่ผลิตเลขรหัสผ้า เลขหลังกระดุม เลขหลังกระดุมเนี่ยจะเป็นเลขแทนรหัสสถานที่ผลิตฮะ จะดูว่าผลิตมาจากประเทศอะไรก็ดูจากเลขกระดุม สมมติว่าป้ายแคร์โดนตัดไปใช่ไหมฮะสมมติว่าป้ายแคร์โดนตัดไป เราก็สามารถมา search หาข้อมูลจากเลขหลังกระดุมเม็ดแรกตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่ามาจากประเทศไหนนะครับผม แล้วก็กระเป๋าด้านในซ้ายนะฮะกระเป๋าด้านในซ้ายก็จะสกรีนฉลอง100 ปีแบบนี้นะฮะ สกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีนั่นเองนะครับผม ไปข้างในอีกนะฮะจะมีป้าย red แบบนี้ปกติต้องมีนะฮะเนี่ยนะครับ แต่บางตัวถ้าไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสครับผมมันอยู่ที่ป้ายแคร์นะเขาจะรวมมาที่ป้ายแคร์ป้าย red badge นะฮะ red แดง badge ค้างคาวครับผมแปลตรงๆตัวง่ายๆอย่างเงี้ยนะก็ประมาณที่ว่า ป้ายค้างคาวแดงนะฮะก็จะมีแถบ silver lining แถบสีเงินอยู่สองขอบข้างนี้นะฮะใช้กล้องส่องพระส่องดูนะครับ จะเห็นตัว L L S and Co ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองครับผม มาดูงานปลายขากันนะฮะงานปลายขาตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับ งานปลายขาตัวนี้เป็นงานปลายขาฟอกเดิมนะครับ ลูกค้าทุกคนเป็นงานปลายขาฟอกเดิมครับผม เป็นการเย็บแบบ จะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่หรือว่าได้ เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะกางเกงตัวนี้ครับเป็นงานปลายขาฟอกเดิมครับผมปลายขาเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยวนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่า เย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร 096 151 9525 ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ